สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ ห้า ที่ยังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยธรรมาภิบาล สันติวิธี มุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และการสร้างการเมืองภาคพลเมือง ที่ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง จากสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะคุณผู้ชมคะในเวลานี้เราก้าวข้ามจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วจากชวดมาสู่ฉลูนะคะมีหลายประเด็นทีเดียวที่เราต้องติดตามกันต่อไปค่ะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเศรษฐกิจหรือว่าประเด็นทางการเมืองประเด็นทางเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนล่ะปีที่แล้วได้รับผลกระทบกันมากเลยจากไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดทั่วโลกและในประเทศไทยของเรามาลุ้นกันปีนี้สภาพการทางเศรษฐกิจจะดีขึ้นได้หรือไม่เช่นเดียวกันกับการเมืองค่ะยังคงมีความเคลื่อนไหวให้ติดตามกันในหลายประเด็นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในสภาการเคลื่อนไหวนอกสภาแนวทางในการขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อที่จะทำให้เกิดความปรองดองขึ้นในประเทศไทยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่แล้วอะไรบ้างเป็นปัจจัยสำคัญประชาธิปไตยในประเทศไทยและการเมืองของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีไฮไลท์อะไรที่จะต้องจับตาบ้างพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ
ขณะนี้กำลังไหม้ลุกลาม
ที่ผ่านมา ประเทศไทย ต้องเจอกับหลายวิกฤต เราเหนื่อย เราล้ม เรายิ้มไม่ออก วันนี้เราเริ่มดีขึ้น แต่เรายังต้องการภูมิคุ้มกันที่เงินนับล้านก็สร้างไม่ได้ ภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า น้ำใจ
คุณป้าครับ ให้ผมช่วยนะครับ
พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น ภูมิคุ้มกันที่คนไทยเคยสร้างขึ้นมาเอง หลายครั้งต่อหลายครั้ง และภูมิคุ้มกันนี้จะทำให้คนไทยกลับมาแข็งแรง และยิ้มได้เหมือนเดิม ภูมิคุ้มกันประเทศไทย น้ำใจ พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น เราช่วยกันสร้างได้ สถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะเริ่มต้นศักราชใหม่แบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะรอดูอยู่ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของสังคมและการเมืองภายในประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรบ้างถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะคะตอนแรกเลยเนี่ยหลายคนมองว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูแล้วเศรษฐกิจไทยน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้แต่ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วสืบเนื่องจากเราเจอผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนทำให้อีกหลายหลายคนในปัจจุบันนี้มองว่าปี หกสาม อ่ะเพียงแค่เผาหลอกเท่านั้นเองปี หกสี่ นี่แหละจะเผาจริงแล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดมองเรื่องของการเมืองบางส่วนยังคงฝากความหวังไว้ในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ขึ้นในประเทศสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่มุมมองความคิดเห็นของคนที่คร่ำวอดอยู่ในแวดวงการเมืองมานานแล้วเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรบ้างวันนี้มาคุยกันกับ The Key ของเราคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพรวม การเมืองที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณอภิสิทธิ์มองทิศทางอย่างไรบ้างคะ
คืออย่างไรความต่อเนื่องของประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เศรษฐกิจการเมืองและก็รวมถึงเรื่องโควิด
ค่ะ
นะครับก็คงหนีไม่พ้น นะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองหรือเรื่องของสาธารณสุขเนี่ย ต้องยอมรับว่าผลกระทบจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับมันยังอยู่มันไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วก็รอคำตอบในหลายต่อหลายเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็คาดการณ์ว่าในแง่ของประเด็นทางการเมืองเนี่ย ก็คงยังมีอะไรคล้ายๆกับปีที่ผ่านมานะครับแน่นอน
ค่ะ
เอ่อเริ่มต้นปีขึ้นมาเนี่ยก็ กำลัง บริหารจัดการอยู่กับปัญหาการระบาดรอบใหม่ นะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่า กว่าเรื่องนี้จะสามารถคลี่คลายได้จริงๆเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นกลางถึงปลายปี อยู่แล้ว
หรือว่าจะต้องไป
นะครับ
หกห้าเลย
หรือ เราก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกด้วย
ค่ะ
นะครับหลายประเทศเนี่ย ภายในไตรมาสแรกหรือครึ่งปีแรกเนี่ยก็คงจะจัดการเรื่องวัคซีนไปได้เยอะพอสมควร
ค่ะ
แต่ว่าตามตารางเวลาที่เรารับทราบมาของเราเนี่ยจะเริ่มฉีด น่าจะเป็นประมาณมิถุนายน นะครับแล้วก็ อันนี้ก็ยังอยู่บนสมมติฐานว่าไม่มี อะไรให้ต้องแปลกใจหรือหรือมีของใหม่ๆออกมาอีกนะหรือข้อมูลใหม่ๆออกมาอีกเกี่ยวกับเรื่องของการใช้วัคซีน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพ ภาพกว้างๆที่เราพอมองเห็นนะครับแต่ว่าในในภาพที่ลึกลงไปเนี่ย
อ่า
ก็ต้องบอกว่าในแง่ของเศรษฐกิจก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าที่มันเดินได้ในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้วเนี่ย ก็อยู่กับเรื่องของเงินเยียวยาเงินที่รัฐบาลอัดฉีดไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะหวังให้มันเป็นอย่างนั้น ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับแล้วก็ภาคเศรษฐกิจของเราที่ยังผูกพันกับต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของท่องเที่ยวบริการนะครับซึ่ง
ตลอด อืม
ถ้า ครึ่งปีแรกก็ยังไม่กลับมา ก็ต้องยอมรับว่าการที่จะมาเป็นกำลังในการหนุนช่วยเศรษฐกิจก็น้อย ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องนึกถึงตัวผู้ประกอบการนึกถึงของจริงนะครับ ว่า ให้เขากัดฟันอดทนอยู่ครึ่งปีเก้าเดือน หนึ่งปีนี่ก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเลยไปกว่านั้นเนี่ย
ค่ะ
มันคงจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายในการที่เขาจะสามารถรักษาหลายสิ่งหลายอย่างไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันมีความท้าทายอยู่พอสมควรนะครับ
อ่า
ลึกๆในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยมันมีปัญหาก่อนหน้าจะเกิดโควิดอยู่แล้ว ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ขยายตัวค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะครับ ซ้ำร้ายเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีลักษณะที่มีความเป็นระบบเป็นในเชิงโครงสร้าง มันถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย มากขึ้นมากขึ้น นะครับซึ่งอันนี้ก็จะรุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเห็นได้ชัดนะครับว่า สำหรับหลายๆคนหลายๆกลุ่มเนี่ย ซึ่งยากลำบากอยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งเผชิญกับปัญหาความเดือดร้อนที่หนักหน่วงขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลต่อการเมืองอยู่แล้ว นะครับการเมืองในสภาเนี่ยคงไม่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะว่า รัฐบาลก็หลังจากรวบรวมเสียงข้างมาก ได้ก็ดูจะมีเสถียรภาพ ชัดเจนมากขึ้นในสภา
ค่ะ
แต่ก็เหมือนกับปีที่ผ่านมา แรงกดดันจากข้างนอก
อืม
นะครับโดยเฉพาะประเด็นที่มัน เป็นจุดที่ทำให้คนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากนะครับแล้วก็ มิติใหม่ที่เราเห็นชัดเจนขึ้นตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ก็คือไม่ใช่แตกต่างระหว่างขั้วการเมือง
ค่ะ
แต่เป็นระหว่างรุ่นด้วย
อ่าใช่
นะครับอันนี้ก็รอการจัดการอยู่ ประเด็นรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ความไม่แน่นอนก็ยังมีอยู่สูงนะครับดูเหมือนว่า ไม่สามารถทำตามกรอบเวลาที่เคยพูดกันไว้ นะครับถึงแม้ว่าอาจจะผ่านออกมาก็คงมีเครื่องหมายคำถามข้อโต้แย้งกันอยู่ว่าการออกแบบสสรเป็นอย่างไรยังมีความไม่แน่นอนอีกเพราะต้องไป ทำประชามติหรืออาจจะมีการส่งตีความ
ค่ะ
นะครับซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยถึงแม้ว่า สมมุติว่าราบรื่นที่สุด สิ้นปีนี้เราก็อาจจะยังไม่ได้เห็น หน้าตาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่ดี
อืมคุณอภิสิทธิ์มองเรื่องของการสร้างความปรองดองยังไงเพราะก็ยังคงมองว่าการเรียกร้องนอกสภาจะยังคงมีอยู่ความปรองดองจะเกิดขึ้นได้จริงในสังคมไทยไหมคะ
คงไม่ง่ายนะครับแล้วก็ที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือว่าเรายังไม่ได้เห็น สัญญาณ ที่ชัดเจน ว่าจะมีความพยายามที่จะมาปรองดองกัน
ค่ะ
นะครับความหมายก็คือว่าอย่างสภาเองก็ไปเป็นเจ้าภาพในการพยายามตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ
แต่ก็ถูกปฏิเสธ นะครับโดยบางฝ่าย
ค่ะ
เหตุผลที่ปฏิเสธก็ ยังไม่เคยมีการพยายามที่จะสื่อสารว่า ถ้าไม่ถ้าจะเข้ามา ควรจะต้องทำอะไรอย่างไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าที่ผ่านมาเนี่ยความพยายามจะตั้งคณะกรรมการเนี่ย ดูแค่องค์ประกอบ แต่ยังไม่ค่อยพูดกันให้ชัดเจนเลยว่า จะพูดกันเรื่องอะไร
ค่ะ
พูดอะไรได้พูดอะไรไม่ได้ พูดแล้ว ใครฟังฟังแล้วสรุปแล้วไปที่ไหน
ค่ะ
อย่างไรจะมีอิทธิพลมีบทบาทต่อการตัดสินใจจริงของผู้มีอำนาจ มากน้อยแค่ไหนซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้ มองไม่ค่อยเห็นว่ากระบวนการที่จะปรองดองซึ่งยังไงมันต้องเริ่มต้นจากการที่สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนสื่อสารกันได้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับรวมทั้งท่าทีของ
ค่ะ
จะใช้คำว่าคู่กรณีก็ก็คงได้นะครับก็คือว่าตัวท่านนายกกับรัฐบาลเอง ก็ยังไม่เคยมีการแสดงออกถึงความเข้าใจ ในมุมของผู้เรียกร้องขณะเดียวกันผู้เรียกร้องเองก็ยังค่อนข้างที่จะโจมตี
ค่ะ
ผู้มีอำนาจอย่างอย่างอย่างรุนแรงค่อนข้างจะต่อ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าร่วมทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นฝ่าย
ขณะนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายค้านกับฝ่ายตัวแทนผู้ชุมนุม
ใช่มันไม่สามารถเดินได้แน่นอนสำหรับคณะกรรมการสมานฉันท์
คือถ้าถ้าฝ่ายที่เหลือทำงานไป มันจะไปปรองดองสมานฉันท์กับใคร
ค่ะ
นะครับมันมันคงเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อแรกและก็งานแรกที่เขาควรจะทำก็คือ
ค่ะ
ตั้งโจทย์กับตัวเองก่อนว่าจะดึงคนที่เหลือเข้ามาได้ยังไง
แล้วถ้าเกิดให้คุณอภิสิทธิ์แนะนำล่ะคะ ถ้าเป็นเราเนี่ยที่จะต้องทำ
คือคือคือก็คงต้องมีความพยายามในการประสานงานนอกรอบ นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
ประเด็นที่ คงจะต้อง ถูกถูกถามหรือจะต้องมีคำตอบเนี่ย ก็คือว่าหนึ่ง จะ อะไรฮะ จะพูดกันเรื่องอะไรได้บ้าง นะครับ
ค่ะ
สองพูดแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะส่งผลในทางปฏิบัติได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับไม่ใช่พูดแล้วสรุปแล้วแล้วก็
อ่า
จบโดยที่ไม่ได้มีผลในทางปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คงจะต้องมีการ พูดถึง สถานการณ์เฉพาะหน้านะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ สะสางเกี่ยวกับคดีความการตั้งข้อหาอะไรต่างๆซึ่งก็จะทำให้บรรยากาศของการ
ค่ะ
สมานฉันท์เนี่ยเป็นไปได้ยาก
ค่ะ
นะฮะรวมไปถึงเนี่ยผมก็เข้าใจว่าทางฝ่ายผู้เรียกร้องก็คงติดใจว่า กรรมการนี้ต้องไม่ใช่อะไร กลไกมาซื้อเวลาให้กับรัฐบาลหรืออะไรก็หมายความว่าเขาก็คงยังมีสิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องชุมนุมเพื่อ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลและก็นายกรัฐมนตรี
ค่ะคือจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการซื้อเวลาค่ะคุณผู้ชมคะไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่เรื่องของการสร้างความปรองดองเท่านั้นแต่ว่าที่ถูกมองว่าเป็นการซื้อเวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องประชาธิปไตยในประเทศไทยนั่นเองมุมมองความคิดเห็นของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยในประเทศไทยณเวลานี้เป็นแบบไหนในขณะเดียวกันค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เนี่ยจะมีไฮไลท์ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญส่งผลถึงอนาคตการเมืองในประเทศไทยอะไรอีกบ้างพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราคลายล็อกกันค่ะ
ดีมีไม่ดูไม่รู้ไม่ชี้ขับรถไม่ดีทั้งใครไม่สนพี่จะไป หัดใจเย็นให้เป็นวินัยรีบร้อนไปไม่ถึงจุดหมาย ต้องสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต้องสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่ มีแค่อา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 
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
มาเป็นพลเมืองดีที่ชาติต้องการกับสถาบันพระปกเกล้า
ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะ ในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ ห้า เพื่อที่จะรับรางวัลเป็นหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ หนังสือความเชื่อมั่นต่อสถาบันต่างๆ และความพึงพอใจต่อการบริการสาธารณะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสรุปผลการสำรวจปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ เพียงแค่ตอบคำถามเข้ามาว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำลังบังคับใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เท่าไหร่ ระหว่างข้อหนึ่งฉบับที่ สิบเก้า กับข้อสองฉบับที่ ยี่สิบ ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ค่ะ ในช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเรานะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กับประเด็นที่จะมาอันล็อกไปด้วยกัน เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกทิ้งค้างกันไว้ ที่มองว่าซื้อเวลาไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์
ครับ
แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ถูกมองว่าซื้อเวลายื้อเวลาด้วย
คือผมก็ได้เคยวิพากษ์วิจารณ์ไปพอสมควรนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย การแก้รัฐธรรมนูญ ในมุมหรือจากจาก การดำเนินการของทางฝ่ายภาครัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือน ไม่ได้แสดงออกให้เห็นว่า มีความต้องการ อย่างแรงกล้าที่จะผลักดัน เรื่องนี้หรือเห็นว่าเรื่องนี้คือคำตอบที่จะมาช่วย แก้ปัญหาทั้งหลายที่ เป็นปัญหากันอยู่ในเชิงความขัดแย้งทางความคิดนะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
แต่ละแต่ละขั้นตอนที่ดำเนินการมาเนี่ยเหมือนกับเดินไป เพราะมันมีแรงกดดัน
อ่า
มากกว่าที่จะแสดงออกให้เห็นว่า อยากจะแก้ไขเพราะฉะนั้น ผมก็มั่นใจว่าใน การพิจารณาในขณะนี้แล้วก็ ในวาระ สอง สาม ก็จะยังวนเวียนกลับมามีปัญหาถกเถียงกันอีกนะว่าองค์ประกอบสสรก็ดีขอบเขตที่จะแก้ไขได้
อ๋อ
รวมไปจนถึงว่าจะมีการส่งตีความหรือเปล่านะครับแม้กระทั่งการรณรงค์ให้มีการประชามติ
ค่ะ
นะครับก็ยังไม่ชัดเจนว่าแต่ละ กลุ่ม จะมีท่าทีอย่างไร
ค่ะคุณอภิสิทธิ์มองเหมือนหลายๆคนไหมคะบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประเทศไทยเหมือนจังหวัดชาชาชา เดินหน้าแล้วถอยหลัง
คือเราวนเวียนกับ รัฐธรรมนูญมาเยอะมากนะครับอันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นมาในทางประวัติศาสตร์แล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราไม่ตั้งต้น กระบวนการในการทำฉบับใหม่ให้มันดีเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะเดินวนไปอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็น จังหวะเวลาซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับแต่โลกทั้งโลกเนี่ยก็กำลังมีปัญหากับเรื่องของประชาธิปไตยอยู่ นะครับต้องบอกว่า เทียบกับเมื่อสัก ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบกว่าปีที่แล้ว นะที่เหมือนกับโลกทั้งโลกเนี่ยพร้อมจะเดินไปบนเส้นทางที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในช่วง สิบกว่าปีหลังเนี่ย นะครับของไทยอาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำ
ค่ะ
ก็เจอกับปัญหาใหม่นะความท้าทายที่เกิดขึ้นทั้งจาก อำนาจนิยมประชานิยมชาตินิยมนะครับจนเป็นปัญหาไปแทบจะเรียกได้ว่าทั่วโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีความจำเป็นที่ถ้าเราอยากจะผลักดันเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยบางทีอาจจะต้องมาเริ่มสร้างความเข้าใจ กันใหม่ให้เกิดความศรัทธาความเชื่อมั่น
แบบนี้ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆแบบหมัดต่อหมัดเลยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประเทศไทยเมื่อเทียบกันในอดีตกับในปัจจุบันเหมือนต่างกันยังไงประเด็นสำคัญสำคัญหลักๆเลย
คือมันคงเทียบเคียงกันได้ยากนะครับเพราะว่าในแต่ละยุคก็อาจจะมีสถานการณ์สภาวะแวดล้อมเฉพาะของมัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้ประเทศไทยมาถึงจุดไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้า วันที่เราได้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ค่ะ
นะครับแล้วเริ่มใช้ในช่วงแรกๆเนี่ย นั่นคือจุดที่เรียกว่าเราเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดนะครับและแม้กระทั่งทั่วโลกก็ยอมรับว่า ระบบการเมืองของเราก้าวหน้าเนี่ย
ใบหนึ่งนี่ของประชาธิปไตยปี สี่สิบ อยู่เท่าไหร่ของใบ
<laughs> คือสี่สิบเนี่ยสี่สิบเนี่ยผมคิดว่าเป็นที่ยอมรับแล้วว่าเราได้มาตรฐานแบบสากล
สัดส่วน ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลังจากใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ไปแล้วก็ เกิดปัญหาจากการใช้อำนาจนะเข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระอะไรต่างๆมา
ค่ะ
แล้วก็เลยเกิดความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยวันนี้มาดูอีกทีเนี่ยหลายเรื่องมันถอยไปนะอย่างเช่นบทบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพการมีส่วนร่วมการกระจายอำนาจวันนี้กลายเป็น
อ่า ค่ะ
ถดถอยไปจากสิ่งที่เราเคยมี นะครับเรื่อง หลักที่เกี่ยวข้องกับตัว สิทธิ ที่สำคัญที่สุดของประชาชนคือการกำหนดอนาคตของประเทศ ก็ถอยไปอีกนะครับเพราะว่าเรามีบทบัญญัติในบทเฉพาะกาล
ค่ะ ค่ะ
หลายอย่างที่เข้ามานะครับแล้วก็กลไกซึ่งเมื่อปี สี่สิบ เราเคยคาดหวังว่าเกิดขึ้นมาแล้วจะสามารถที่จะตรวจสอบถ่วงดุลควบคุมให้รัฐบาลต้องเคารพกฎหมายนะครับแล้วก็ใครทำสิ่งที่ผิดไม่ว่าจะเป็นการทุจริตเลือกตั้งทุจริตคอร์รัปชันก็จะถูก ลงโทษ โดยโดยองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาถึงวันนี้ความเชื่อมั่นในกลไกเหล่านี้ก็ถดถอยไปเยอะมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเลยกลายเป็น การบ้านว่า
อ่า
มันต้องมาสะสางกันแล้วการสะสางวิธีที่จะ ง่ายที่สุดก็คือใช้กระบวนการของการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ มาสะสางเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเราไม่เริ่มต้น จากการที่จะบอกว่าเราจะมา ให้ประชาชนหรือตัวแทนของเขามาเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย โดยตั้งโจทย์ตรงนี้ให้ชัดเนี่ย มันก็จะเป็นการสูญเสียโอกาสที่สำคัญไปเพราะว่าถ้าคิดแต่เพียงว่าก็มาเขียนกันใหม่
ค่ะ
แต่แต่ละฝ่ายก็ยังคิดถึงว่าเอ๊ะ จะเอากฎกติกามาเอื้อ ความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองของตัวเองอะไรอย่างไรถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็จะไม่สามารถที่จะพลิก ฟื้นให้ให้ความก้าวหน้าของประชาธิปไตยในไทยเนี่ยมันกลับมาเดินหน้าต่อได้
ค่ะถ้าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้แล้วคุณอภิสิทธิ์ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี <laughs> คิดว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนและทุกฝ่ายรู้สึกว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้จริงๆ
คือคำถามนี้มันมันคงตอบ ยากเพราะว่าจุดยืนทางการเมืองผมไม่เหมือนกับผู้นำปัจจุบันนะครับผมตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ไม่รับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
อ่า
นะครับแล้วก็เห็นว่ามันควรที่จะต้อง
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคืนไปสู่หลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ แม้กระทั่ง ห้าสิบ นะครับเพียงแต่ว่าอะไรซึ่งเคยเป็นจุดอ่อน ช่องโหว่ ก็มาปิดมาทำให้มันถูกต้องเสีย
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้มันไม่ใช่เสียแล้วเพราะว่า กติกาต่างๆมันถูกถูกบิดไปนะครับเรามีวุฒิสภาซึ่งมามีบทบาท
อืม
ในการที่จะเลือกข้างได้
ค่ะ
นะครับเรามีองค์กรอิสระซึ่งผู้มีอำนาจตั้งมาอย่างนี้เป็นต้น นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องชัดเจนไปเลยนะครับคือถ้าถ้าถามผมผมก็บอกว่า
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะสนับสนุนให้มีการแก้บทเฉพาะกาลหลายอย่าง เป็นการส่งสัญญาณให้ชัดเลยว่าจบแล้วกับการที่จะเอากติกาเนี่ยมาเอื้อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับส่วนของใหม่ที่จะเขียนใหม่ทั้งหมดเนี่ยทำยังไงมาตกลงกัน ว่าจะทำให้ทุกฝ่ายมีความสบายใจมีส่วนร่วมมีความมั่นใจว่ากำลังจะมาสร้างอนาคตร่วมกัน
โดยสรุปแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างได้ต้องฟังกันให้มากขึ้นจะได้เข้าใจกันให้มากขึ้น
ครับ คือฟังเฉยๆไม่พอนะครับต้องต้องทำความเข้าใจ
นี่ไง
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับสองฝ่ายยัง
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณอภิสิทธิ์นะคะที่มาพูดคุยกันก็เดี๋ยวต้องตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากนี้ต่อไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสถานการณ์การเมืองและเศรษฐกิจในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับประเด็นทางการเมืองก็ยังคงต้องตามกันเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์แนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนรวมถึงคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาได้มั่นใจว่ารัฐบาลจะจริงใจในการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญจะขับเคลื่อนจนประสบความสำเร็จได้จริงๆรวมถึงการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมนอกสภาด้วยจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างจะมีระดับความเข้มข้นของการเคลื่อนไหวมากขึ้นหรือไม่คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะในช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวซีซั่นที่ห้าค่ะที่ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ติดตามได้ตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้จะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและอยู่ใกล้ตัวคุณค่ะส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะแนะนำติชมรายการนะคะสามารถที่จะส่งผ่านข้อความเข้ามาได้เลยทาง inbox เพจของสถาบันพระปกเกล้า ยี่สิบ ท่านแรกรับของที่ระลึกจากสถาบันไปด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วคุณอภิสิทธิ์ ดิชนัทชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ